สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แบบเรียน Power Query Practice เรียนรู้ฝึกฝนเตรียมตารางข้อมูลให้พร้อมใช้งาน มุ่งสู่นักวิเคราะห์ข้อมูลที่ยิ่งใหญ่กันครับผม สำหรับ PQ27 นะครับ เราจะทำการวิเคราะห์ปริมาณขายสินค้า แยกตามปี ไตรมาส เดือน แล้วก็ Store location นะครับผม เราจะได้เรียนรู้การใช้คำสั่ง Transpose คำสั่ง Fill Down คำสั่ง Use First Row as Headers คำสั่ง Add Column แล้วก็คำสั่ง Unpivot Other Column จากนั้นเราจะทำการสร้าง Visual Stacked Column Chart กันนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่ Power บี ไอ Desktop กันครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เรามาที่แท็บ Home จากนั้นเลือกคำสั่ง New Source แล้วก็เลือก Excel Workbook ครับผม จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกไฟล์ข้อมูลที่ชื่อว่า PQ27 นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกคำสั่ง Open ครับผม จากนั้นให้เราเลือกชีตหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตารางข้อมูลนะครับ จากนั้นให้เราเลือกคำสั่งโอเคครับผม ต่อไปนะครับ เราจะทำการหมุนตารางข้อมูล ให้เรามาที่แท็บ Transform จากนั้นเลือก Transpose ต่อไปเราจะทำการเติมข้อมูลลงมาในแถวด้านล่างนะครับ ให้เราเลือกคอลัมน์หนึ่งแล้วก็คอลัมน์สอง จากนั้นให้คลิกขวาเลือกคำสั่ง Fill แล้วก็เลือกคำสั่ง Down ครับผม ต่อไปเราจะทำการสร้างหัวตารางข้อมูล ให้เรามาที่แท็บ Transform จากนั้นเลือกคำสั่ง Use First Row as Header แล้วก็เลือกคำสั่ง Use First Row as Header อีกครั้งครับผม ต่อไปให้เราทำการเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับ จากนั้นเราจะทำการสร้างคอลัมน์ลำดับที่ของเดือนนะครับ ให้เรามาที่แท็บ Add Column จากนั้นมาที่คำสั่ง Index Column ครับผม จากนั้นให้เราเลือก From หนึ่ง นะครับ ต่อไป ให้เราเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับ จากนั้นให้เราย้ายไปเป็นคอลัมน์ที่ หนึ่ง โดยคลิกขวา เราเลือกคำสั่ง move แล้วก็เลือก to beginning นะครับ ต่อไปเราจะทำการดึงหัวตารางข้อมูลลงมาอยู่ในแนวแถวนะครับ ให้เราเลือกคอลัมน์ Month คอลัมน์ Year คอลัมน์ Quarter แล้วก็คอลัมน์ MonthName จากนั้นให้เรามาที่แท็บ Transform ให้มาที่คำสั่ง Unpivot Column แล้วก็เลือกคำสั่ง Unpivot Other Column ครับผม ต่อไปให้เราเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อตาราง โดยมาที่ property name แล้วก็เปลี่ยนชื่อตารางครับ จากนั้นให้เรามาที่แท็บ Home แล้วก็เลือกคำสั่ง Close and Apply แล้วก็เลือกคำสั่ง Close and Apply เพื่อที่จะโหลดตารางข้อมูลเข้าไปใน Data Model นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการโหลดตารางข้อมูลเข้ามาใน Data Model เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการสร้าง Visual Stack Column Chart กันนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ตาราง Sales Report นะครับ จากนั้นเลือกคอลัมน์ Unit มาวางที่ Y axis นะครับ ต่อไปให้เราเลือกคอลัมน์ Year มาวางที่ X axis เลือกคอลัมน์ Quarter มาวางที่ X axis นะครับ แล้วก็เลือกคอลัมน์ Month Name มาวางที่ X axis นะครับผม จากนั้นให้เราเลือกคอลัมน์ Store location นะครับ มาวางที่ Legend ครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการสร้าง Visual ขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณขายสินค้า แยกตามปี ไตรมาส เดือน แล้วก็ Store location เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม